เราสามารถขายทุกอย่างในช่องเดียวกันได้ไหมได้เลยครับผมคือถ้าเราเป็นสายขายนะครับขายมันตะบี้ตะบันมาขายมันทุกอย่างไปเลยนะครับได้เลยครับไม่มีปัญหา แต่พอเราเริ่มเบื่อละเราเริ่มค้นพบละว่าเราชอบสิ่งนี้เราชอบเรื่องของ gadget มือถืออ่ะเราก็อาจจะแยกช่องขึ้นมา แล้วเราก็เริ่มต่อยอดด้วยการสร้างแบรนด์ตัวตนให้คนจดจำหน้าเราได้ให้คนจดจำแบรนด์เราได้ว่าเรานะครับเห็นหน้าเราแล้วเราคิดถึง gadget นะครับดังนั้นเนี่ยการซื้อของกับคนที่เขาน่าจะมีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะเนี่ยมันจะรู้สึกอุ่นใจมากกว่าไปซื้อกับใครที่ไม่รู้ที่มันขายทุกอย่างในช่องเดียวกัน ผมอ่านสรุปนะครับบรรยายของตัว TikTok เขาบอกว่าใน TikTok คนมีแนวโน้มที่จะซื้อของกับคนที่มีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะมากกว่า หรือว่า KOL นั่นเองนะครับ Key Opinion Leader คนขายนะครับมีความเชี่ยวชาญนะครับในเรื่องนั้นๆโดยเฉพาะโอกาสขายของได้ก็มีสูง คนตัดสินใจซื้อสูงกว่านะครับคนเข้ามาใน TikTok มีโอกาสที่ซื้อของจากการที่คนขายพูด คนขายโน้มน้าวนะครับด้วยการที่ใส่ความ entertain ลงไปนะครับตอนแรกไม่ได้ตั้งใจซื้อ แต่เจอความ entertain เจอการป้ายยานะครับทำให้คนเนี่ยนะครับตัดสินใจซื้อทั้งที่เขาไม่ได้ต้องการซื้อตั้งแต่ตอนแรกนะครับ